รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย
ร่วมผจญภัยโดย
Hilux Vigo ใหม่ Smart Cab วันนี้ เทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งความสะดวกสบาย
ร่วมผจญภัยสู่เส้นทางแพรไหมโดย Toyota Hilux Vigo มีนักโบราณคดีหลายท่านกล่าวไว้ว่า ประวัติศาสตร์เป็นที่มาของปัจจุบัน เราขุดค้นก็เพื่อเรียนรู้รากเหง้าและที่มาของตัวตน บ้างก็เล่าว่าเราเรียนรู้อดีตเพื่อที่จะแก้ไขปัจจุบัน บ้างก็กล่าวว่าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องครรลองของธรรมชาติ ปัจจัยและกาลเวลาแต่ทว่าการย้อนเวลาเดินทางบนเส้นทางแพรไหมโบราณ ตลอด สิบสี่ วัน สิบสาม คืนนั้น ทำให้เราทราบว่าทุกๆคำตอบในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นค่ะ ภายในบริเวณนี้คืออนุสรณ์สถาน แห่งวีรชนผู้กล้าที่ได้สละชีพของเขาเพื่อรักษาชีพของพวกเราและชนรุ่นหลังๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีทหารของอุซเบกิสถานเข้าไปร่วมทำสงครามรบด้วยถึง หนึ่งล้านสี่แสนคนค่ะ และทางด้านหลังของติ๊กก็คือรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของแม่ แม่ผู้ซึ่งสูญเสียลูกสูญภรรยาผู้ซึ่งสูญเสียสามีในสงครามค่ะ ด้านข้างๆนะคะจะมีรายชื่อของทหารหาญผู้กล้าที่ได้เสียชีวิตนะคะเขาทำไว้ทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่นะคะคือรายชื่อของผู้ที่ได้เสียชีวิตไปในช่วงสงครามนะคะ เรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยนะ อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่เองค่ะ เขาบอกว่าให้ระลึกถึงคนที่ได้เสียชีวิตไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เสมือนกับว่าเขาจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากการส่งกำลังพลออกไปช่วยรบแล้ว รัฐบาลมอสโกก็ยังได้ย้ายอุตสาหกรรมทั้งระบบ เอาไปไว้ในเขตเทือกเขาอูราน และอุซเบกิสถาน เพื่อหลีกเลี่ยงการรุกรานของนาซีเยอรมัน และจัดตั้งให้อุซเบกิสถานเป็นศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมของภูมิภาคในเอเชียกลาง โดยเป็นผู้ป้อนวัตถุดิบประเภทฝ้าย และแร่ทองคำให้กับรัสเซียและยูเครนค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ในอดีตตอนที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเคยเรียกว่าจัตุรัสแดงค่ะ และตึกทางด้านหลังติ๊กเนี่ยนะคะ เคยมีรูปปั้นของเลนินยืนอยู่ทางหน้าตึกนะคะ แต่หลังจากในวันที่หนึ่งกันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนชื่อตามเอ่อเอกราชที่ประเทศอุซเบกิสถานได้มานะคะ ก็เปลี่ยนชื่อสถานที่นี้เป็นเอ่อ Independence Square ค่ะ หรือจัตุรัสแห่งอิสรภาพค่ะ แล้วรูปปั้นของเลนินก็ได้ถูกถอดถอนออกจากหน้าตึกทางด้านหลังด้วยไปพร้อมๆกันค่ะ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นที่ทำการของรัฐบาลค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เราก็จะเดินมาได้ถึงแค่บริเวณนี้ไม่สามารถเลยเข้าไปทางด้านในได้ค่ะ
Hello. Fatima, hello.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Otingiz nima?
Konnichiwa.
Как тебя зовут?
Annyeonghaseyo.
What's your name?
คุณติ๊ก
Ah, Kunti.
Yeah.
Malika, Shirin, Fatima.
Right. Nice to meet you.
My name is Fatima.
Okay, Fatima.
Uh, Malika.
Malika.
Shirin.
Chirin.
Shirin.
Chirin.
Okay, nice to meet you. We are in
Пожалуйста.
Uzbek?
Uzbek.
Tashkent.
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 Come, come to Tashkent.
Come to Tashkent.
Okay, bye bye.
Bye bye.
ร่วมผจญภัยโดย
เรื่องรถไม่ต้องห่วง Worry Free จากกรุงเทพประกันภัย
ตึกสวยๆที่อยู่ทางด้านหลังตึกนี้เป็นสถานที่สำหรับศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นมัสยิดค่ะ อาคารหลังนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ ชาวอุซเบกิสถานส่วนใหญ่นั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี พวกเขาปฏิบัติภารกิจของชาวมุสลิมกันอย่างเคร่งครัด กล่าวกันว่าการปฏิบัติภารกิจทางศาสนานั้นต้องทำห้าครั้งต่อหนึ่งวัน ผู้ชายจะเข้ามาทำละหมาดในวัดที่ใกล้ที่สุด ขณะที่ผู้หญิงก็จะทำละหมาดกันในบ้าน มัสยิดส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน เพื่อเป็นศูนย์รวมในการยึดเหนี่ยวจิตใจ และไปมาได้อย่างสะดวกค่ะสำหรับวันนี้โชคเข้าข้างพวกเรามากค่ะ เราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวท้องถิ่นที่ออกมาจับจ่ายเครื่องใช้ในตลาดนัดวันอาทิตย์
Assalamualaikum.
Kita soup, bouillon, soup, bouillon.
ไม่รู้อะไร แต่กลิ่นหอมมากเลยฮะ
Yapon,
ไทยแลนด์
Korea,
ไทยแลนด์
Thailand,
Bangkok
ah, Bangkok.
บางกอก ตรงนี้ก็เป็นตลาดขายเครื่องเทศค่ะ มีเครื่องเทศนานาชนิดเลย ไม่ต้องดูอะไรนะคะ กลิ่นมันชวนให้เรามาค่ะ หอมมากๆเลยยังหอมติดมืออยู่เลยอ่ะ six thousand อ๋อหกพันหกพันสองสี่หกหกพันโซมค่ะหกพันโซมเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะค่ะ โซมละสามสิบหกบาท เออบาทละสามสิบหกโซมค่ะ หอมมากๆเลย แม้ว่าประเทศอุซเบกิสถานจะเป็นดินแดนที่ถูกห้อมล้อมด้วยประเทศต่างๆ ที่ไม่มีทางออกทะเล แต่ทว่าในด้านการคมนาคมขนส่งและระบบโลจิสติก อุซเบกิสถานนั้นนับได้ว่าได้เปรียบทั้งเส้นทางบนอากาศ เส้นทางรถไฟที่เชื่อมเส้นทางรถไฟสายทรานไซบีเรีย ตลอดจนเส้นทางบก เส้นทางแพรไหมที่ขนถ่ายสินค้า เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางระหว่างภูมิภาคเอเชียกลาง สู่ดินแดนตะวันตกและตะวันออกได้อย่างสบายค่ะ
การเดินทางสมัยโบราณบนเส้นทางสายแพรไหม กับเทียบกับการเดินทางในสมัยปัจจุบันก็ต่างกันลิบลับนะครับเพราะว่า ในอดีตนั้น ยากลำบากมากใช้เวลาเป็นปีนะครับบางทีเนี่ยเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆในการเดินทาง แล้วพาหนะก็เป็นไปด้วยความเชื่องช้า คือต้องใช้อูฐกับม้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็ไม่มีเพราะว่าจะต้องเจอ กับ โจรผู้ร้ายใช่ไหมครับเจอกับ ธรรมชาติที่ ทารุณโหดร้ายมากๆหนาวเหน็บจนตายหรือไม่ก็ร้อนจนตายนะครับ ปัจจุบันเราเดินทางง่ายมากเพราะว่าถ้าเผื่อเราจะมาเริ่มต้นที่จุดแรกของ เส้นทางสายแพรไหมในเมืองจีนเราก็บินมาลงซีอานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้รถไฟ มายังสุดแดนจีนมายังเมืองอุรุมูชีหรือว่า จะต่อเข้ามายังส่วนที่เป็นเอเชียกลางที่มีหลายๆประเทศนะครับอย่างคาซัคสถานหรือว่า อุซเบกิสถานซึ่งแยกออกมาจากสหภาพโซเวียตเนี่ย ทั้งรถไฟก็มีทางรถยนต์ก็มีนะครับ อะไรล่ะเรือบินก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า สะดวกกว่า
มีคนบอกว่าปัจจุบันนั้นเป็นยุคของโลกาภิวัตน์ใช่ไหมครับ เอาเข้าจริงๆ ยุคโลกาภิวัตน์ก็คืออิทธิพลของตะวันตกนั่นเองนะครับ แต่ว่า หลายคนลืมไปว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ทำให้เอเชียนั้นมีชื่อเสียง เรากำลังเข้าสู่อีกยุคหนึ่งนะครับ ซ้อนมากับยุคที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ก็คือยุค The Rise of East Asia หรือว่า The Rise The Rise of Asia การกำลังรุ่งโรจน์ของเอเชีย ท่านสังเกตดูนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้เอเชียกำลังเป็นที่หนึ่งนำมานะครับ แต่ว่าเอเชียนั้นกำลังจะไปมีอิทธิพลมากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจคือเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ เรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโลกาภิวัตน์ก็เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เอเชียภิวัตน์ก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันครับ
ประวัติศาสตร์ก็คือที่มาของปัจจุบัน ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันวาน เส้นทางการเดินทางแพรไหมยังคงมีให้เห็นอยู่ บัดนี้ผ้าแพรไหมนั้นไม่ใช่สิ่งล้ำค่าในการดำรงชีวิตของมนุษย์อีกต่อไป หากแต่การรักษาสมดุลทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีต่างหาก ที่มนุษย์ทุกคนต้องการบนพื้นฐานของการดำรงชีพอย่างยั่งยืน และมีความสุขค่ะ สำหรับการเดินทางในขบวน Challenger Caravan Trip to Silk Road กว่า ห้าสิบ ชีวิต ก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางอย่างสมบูรณ์ ซึ่งการเดินทางของพวกเรากำลังถูกบันทึกอยู่ในอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ บนเส้นทางแพรไหมค่ะ
ครั้งนี้ก็ episode สามนะครับ ก็ เป็นถือว่าเป็นการเดินทางที่หนักหน่วงการนะครับ ทั้งเส้นทางกว่าเกือบ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ แต่สิ่งที่มีความรู้สึกลึกๆก็คือว่า ทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นอย่างไร เส้นทางนั้นจะหฤโหดขนาดไหนนะครับ แต่พวกเรานั้นก็มีหัวจิตหัวใจที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวถือว่าหาได้ยากนะครับกับการเดินทางในลักษณะนี้ รถยนต์นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเพียงเครื่องมือที่เราใช้เดินทาง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือทีมงานของพวกเรา แล้วก็ความพร้อมของข้อมูลจากอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ร่วมผจญภัยโดย
เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าราชวงศ์โมกุล หรือมักเกาในประเทศอินเดียนั้น ได้สืบเชื้อสายมาจากติเมอร์หรือทาเมอร์เลน ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ติมูริดในเอเชียกลาง และเป็นบิดาของประเทศอุซเบกิสถานนั่นเองค่ะ การผจญภัยในครั้งนี้ทำให้ติ๊กสังเกตเห็นว่าประเทศอุซเบกิสถานเองก็มีนโยบายในการประหยัดพลังงานเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการใช้ระบบขนส่งมวลชนแบบเอื้ออำนวย ซึ่งได้รับอิทธิพลจากระบบคอมมูนที่ต้องใช้ของร่วมกันในยุคที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียต ดังนั้นชาวอุซเบกจึงนิยมการโบกรถยนต์ส่วนตัว โดยอาศัยเดินทางไปในทางเดียวกัน มากกว่าจะเรียกแท็กซี่แล้วนั่งไปคนเดียวค่ะนอกจากจะเป็นการประหยัดพลังงานและช่วยเพิ่มรายได้ให้กันเองแล้ว ก็ยังเป็นการช่วยลดมลพิษทางอากาศอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับในเมืองไทยเองก็ได้มีการรณรงค์ทั้งในเรื่องการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมที่เคยทรุดโทรมให้กลับคืนสมบูรณ์ดังเดิม ศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอุทยานแห่งชาติสิรินธรเกิดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เอ่อเพื่อเป็นการฟื้นฟูพื้นที่ริมชายหาด และเป็นการให้ความรู้แก่บุคคลทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาศึกษาถึงแนวทางพระราชดำริในการฟื้นฟูและก็การใช้พลังงานเอ่ออย่างยั่งยืนด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ทำโครงการสิ่งแวดล้อมนานาชาติขึ้นที่บางปูนะคะ เอ่อหลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะก็ได้มีการพบว่าบริเวณพื้นที่แถวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกแล้วก็พืชพันธุ์เนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะมีพันธุ์สายพันธุ์นกหลากหลายชนิดแล้วก็มีปลาคุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีโลมาที่สามารถพบได้ในบริเวณนี้ด้วยค่ะและจากการฟื้นฟูในบริเวณนี้ก็มีการคาดหวังว่าในบริเวณอ่าวไทยจะทำให้แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะอาหารพื้นๆที่เรารับประทานกันอยู่นะคะก็คือปลาทูค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้อยู่ณที่นี้นะคะได้มาจากแหล่งพลังงานธรรมชาติค่ะก็โดยจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้มีการติดตั้งแผงโซล่าไว้ตามบริเวณลานจอดรถนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีพลังงานจากกังหันลมอีกด้วยค่ะ
Now that you notice it all went wrong. I've been, I've been thinking.
นิ่มแฮะ ไม่กระโดดเลยอ่ะ เออเดี๋ยวนี้มันดีเนาะ
ตอนในนี้มีภูเขาด้วยเนาะ
Don't let the sun be the one to change you, baby. I wanna learn how to lie if I'm to know, 'cause I wanna go where the people go. 'Cause I
เดินทางมาจากบ้านบางปูค่ะเพื่อที่จะมาชมเอ่อถ้ำพระยานครค่ะซึ่งถ้ำพระยานครนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดที่ตั้งตั้งอยู่ณบริเวณเขาเทียนค่ะการเดินทางนะคะจะต้องมานั่งเรือค่ะจากบริเวณบ้านปูนะคะเราสามารถเช่าเรือเหมาลำได้ในราคาสามร้อยบาทแล้วก็เอ่อเรือแล่นมาประมาณสามสิบนาทีจากนั้นเราก็จะต้องเดินขึ้นไปบนเขาค่ะเพื่อไปยังตำแหน่งของถ้ำที่นั่นจะมีพระที่นั่ง ซึ่งสร้างในสมัยของเอ่อรัชกาลที่ห้าค่ะ ระยะทางเดินนะคะบริเวณที่เราลงเรือเข้ามาในเขตที่จะทางขึ้นถ้ำเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบสี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะแล้วก็ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ เมตรจะเป็นทางชันขึ้นตลอดเลยนะคะเอ่อร่วมๆสามร้อยเมตรค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางค่อยๆลาดลงไปถ้ำพระยานครเนี่ยนะคะตั้งชื่อตามพระยานครซึ่งเป็นเจ้าเมืองเอ่อนครศรีธรรมราชค่ะตอนนั้นเนี่ยได้ล่องเรือผ่านมาบริเวณนี้แล้วเกิดลมมรสุมก็เลยมาจอดเรือเพื่อที่จะหลบลมมรสุมณบริเวณนี้แล้วก็มาอยู่ที่บริเวณถ้ำกันและทางเดินขึ้นเนี่ยนะคะจะได้มีการสร้างบ่อน้ำจืดเอาไว้ใช้บริโภคกันด้วยซึ่งบ่อนั้นนะคะเป็นบ่อที่ขุดลึกลงไปกว้างหนึ่งเมตรลึกสี่เมตรด้วยกันค่ะก็เลยเรียกบ่อน้ำนั้นว่าบ่อพระยานครเช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือตัวพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นะคะ โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ตัวพระที่นั่งได้มีการสร้างในกรุงเทพนะคะ แล้วนำมาประกอบกันอีกที ณ บริเวณถ้ำพระยานครแห่งนี้ค่ะ และพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์แห่งนี้นะคะ ได้นำมาเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะ
ตราบใดที่น้ำต้องพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า มนุษย์ สังคม และสิ่งแวดล้อม ต้องเกิดความสมดุลกัน เพื่อให้การดำรงชีวิตเป็นไปอย่างมีความสุขค่ะ
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง